ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ ตำรวจสภ.บางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ ได้เผยภาพการเข้าจับกุมแก๊งเจ้าอาวาสวัดดังสงขลา2แห่งค่ะ ที่จังหวัดสงขลานะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าทางตำรวจสภ.บางกล่ำจังหวัดสงขลาได้เผยภาพการเข้าจับกุมแก๊งเจ้าอาวาสดังสงขลา2แห่งนะคะ ได้ตั้งวงเล่นไพ่กับพระแล้วก็คารวาสคากุฏิวัดนารังนกในอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะ เมื่อเวลา 22:30 น.คืนวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมานะคะ โดยทางตำรวจสภ.บางกล่ำจังหวัดสงขลานำโดยพันตำรวจเอกอาคมบัวทองผู้กำกับการสภ.บางกล่ำและสารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.บางกล่ำกำนันตำบลแม่ทอมและคณะกรรมการหมู่บ้านร่วมกันเข้าตรวจค้นภายในกุฏิวัดเจ้าอาวาสวัดนารังนกหมู่ที่ 6 ตำบลแม่ทอมอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลานะคะ หลังจากได้รับรายงานว่ามีกลุ่มพระภิกษุเข้าไปมั่วสุมเล่นการพนันและดื่มสุรากันภายในกุฏิค่ะ หลังจากเจ้าหน้าที่ได้เปิดประตูเข้าไปภายในกุฏิเจ้าหน้าที่ถึงกับตะลึงนะคะ เนื่องจากพบทั้งพระแล้วก็ฆราวาสกำลังนั่งล้อมวงเล่นไพ่กันอยู่ค่ะ ซึ่งแต่ละคนนะคะต่างถือไพ่กันอยู่ในมือทุกคนค่ะ เจ้าหน้าที่จึงได้ควบคุมตัวเอาไว้ โดยเป็นพระ9รูปแล้วก็ฆราวาสอีก3คนนะคะ พร้อมกับยึดของกลางเงินสดได้ 15,000 บาท ซึ่งอยู่ในบาทค่ะ พร้อมด้วยไพ่ป๊อกสำหรับเล่นการพนัน5สำรับ อาสนะใช้ปูนั่งรองเล่นการพนันจำนวน5ผืนค่ะ และยังพบสุราบรรจุในขวดน้ำขนาด 0.6 ลิตร ประมาณเศษ1/4นะคะ จึงได้ยึดของไว้เป็นของกลางค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในจำนวนพระภิกษุนะคะที่ร่วมวงในครั้งนี้ก็มีพระมหาขวัญทองเขมากรอายุ 65 ปีค่ะ ซึ่งเจ้าอาวาสวัดนารังนกหรือว่านายขวัญทองศรีรัชชะค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุรวมอยู่ด้วยนะคะ และนอนถือไพ่อยู่บนเตียง เนื่องจากว่าป่วยเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก รวมทั้งพระมหานิมิตอายุ 54 ปี เป็นเจ้าอาวาสวัดยางงามอำเภอบางกล่ำหรือว่านายนิมิตมุสิกรัตน์ค่ะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพระลูกวัดของวัดนารังนกวัดยางงาม แล้วก็วัดอื่นๆอีกหลายแห่งด้วยนะคะ
ค่ะ